Yo what's up ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม NeonStronG Man นะครับผมแล้ววันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับในเกม YouTuber Life นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย YouTuber Life OMG นะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็น part ที่สองนะครับผมก็มีข้อความขึ้นมาเลยอ่ะเก็บไว้ก็ได้โอเคได้ยี่สิบบาทได้ยี่สิบเหรียญโอเคอ่าแล้วก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ render คลิปไปใช่ไหมงั้นเราไปทำงานก่อนดีกว่าเอาสักสี่ชั่วโมงพอเนาะ ก็ห่างหายกันไปประมาณสัก สามสี่วันนะผมเพราะว่าเออ ไม่ไม่ค่อยว่างหรอกผมไม่ค่อยว่างมีนู่นมีนี่ทำนะครับผมก็ก็เลยไม่ได้ค่อยอัพลงนะครับไม่ได้ค่อยอัพคลิปเท่าไหร่แต่ก็วันนี้ก็มาอัพแล้วนะครับผมก็โอเคเรามีเรียนเรามีสอบป่าวะมีนี่หว่าใช่ ไปเรียนก่อน ลืมไปเลยว่าเคยจะสอบด้วยโอเค อ่าไปสอบกันดีกว่าเนาะ ก็ สำหรับใครที่แบบเพิ่งมาดูผมนะผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาดูนะครับก็อ่าอย่าลืมนะครับลงไปข้างล่างนะครับผมเห็นปุ่มที่มันเขียนว่าติดตามไหมครับน่ะ กด กดทีเดียวพอไม่ต้องกดอะไรกดทีเดียวพอนะครับติดตามผมนะครับรับชมนะครับผมโอเค ตอนนี้เราได้วิดีโอเกมในภารกิจมาใหม่เนี่ย อ่าต้องทำเกมลงให้เราจะได้เงินสามสิบเก้าเหรียญโอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องตอบแล้วก็ไปนอนก่อนนะโอเคก็ค่อนข้างดีนะผมใน part ที่แล้วนะผู้ติดตามก็เยอะนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ โอเคตื่นนอนมาปุ๊บเคลียร์เคทีวิดีโอทันที โอเค gameplay เนาะ ไปเลยแล้วกัน ผมไม่ได้ไปเล่นนอกรอบนะเพราะว่า เออไม่รู้จะหาเวลาไหนไปเล่นดีแล้วก็เดี๋ยวมันไม่ปฏิปต่อกันนะผมก็เลยไม่เล่น ก็เลยค้างไว้ที่หลายค้างไว้ที่นั้นเลยโอเค แนะนำแบบมีภูมิฐาน แบบสุภาพนั่นแหละ อันที่สอง เมื่อสตาร์ทเทคติก โอเค อันนี้แบบหลายคนน่าจะรู้แล้วเพราะมันดูแค่ข้างบนก็ได้นะผมผมไม่ต้องพูดแล้วเนาะขี้เกียจแล้ว <laughs> มันดูแค่ข้างบนโอเค นะนะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับผมเพราะว่าโควิดมันระบาดนะครับผมอย่าลืมนะครับใส่แมสไปทุกที่ด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะครับโอเคเอ้ยได้ได้ติดลบอะไอ้นี้งั้นเราไปทำงานต่อเลยจะได้ผ่านภารกิจไป แล้วก็ไปเรียนซะโอเคตอนนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำให้ครบเอ่อ ห้าพัน ผู้ติดตามนะครับผมโอเคอันคลิปนี้ทำให้ครบ ห้าพัน ผู้ติดตามแล้วผมจะตัดคลิปนะครับผมเป็น part ต่อไปนะครับผมโอเคตอนนี้ทำงานเหลืออีกแค่สามครั้งนะครับผมสอบก็ใกล้จะได้สอบแล้วอีกแค่สิบสามวันเองโอเคบายบิลลี่ ตัวละครผมแม่งชื่ออะไรชื่อนีโอนี่หว่าใช่ไปนีโอไปเรียนไปมึงอะ ง่วงแล้วนะ เออเดี๋ยวแม่ก็บ่นหรอก แหละเยี่ยมมาก แล้วก็เอ้ยไปทำงานเนี่ยเมื่อกี้เออไปหาตังค์ใช้บ้างนั่นแหละไปเรียนได้แล้วเร็วๆดิเดินอาชิบหาย ไปไปเรียน โอเคผมว่าเราต้องทำการแบบดูคอมให้ดูคอมให้ใหม่แล้วนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า render มันเริ่มนานเกินไปละ ไหนดูซิคอมมันราคาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าบาทโอเคเอาเงินมา อ๋อมันให้มาแล้วด้วยโอเคเราจะได้อ๋ออ๋อมันให้เรามันให้เราไปอีเวนต์เอ่อไปที่ ตัว M ใช่ไหมโทรศัพท์ไปที่อันนี้แล้วก็ อีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่ง เอาวันนี้ยี่สิบสี่แล้วกันโอเคซื้อตั๋วไปกับเพื่อนโอเค แล้วเราก็ รอไป เอาคราวนี้อะไรอีกอะ ไปที่ไป shop แล้วก็ไปซื้อพวกของตกแต่งบ้านเนาะโอเคโอเคโอเคของตกแต่งบ้าน ไม่ไม่ซื้อเปลืองตังค์เงินหายอ๋อเงินใช่เราซื้อนั่นไปแล้วนี่หว่าโอเคไม่เป็นไร ช่างหัวมัน เอ่อตอนนี้เราจะได้มีการ์ดใหม่นะผม เอาไปเป็นอะไรดีว่า ผมว่าข้างล่างก็น่าสนใจนะ เก็บไว้ก่อนดีกว่ายังไม่มีแบบ การ์ดในโบกเยอะนะผมยังไม่ค่อยมีไหนน่าสนใจ โอเคงั้นไปทำงานดีกว่าเนาะ ทำงาน ไปทำงานซะเราก็กลับมาตอบคอมเมนต์ โอ้โอเคเวลสี่แล้วนี่หว่าอ๋อลืมดูโอเคไปทำงาน นีโอไปทำงาน โอเคทำงานเสร็จก็มาตอบคอมเมนต์แล้วก็นอนแล้วก็ไปเรียนซะ <laughs> แม่งชีวิตจริงมันแบบ แต่แต่เกมนี้ก็แปลกว่ามันให้เรียนกลางคืนก็ได้ตอนเช้าก็ได้กลางวันก็ได้ได้หมดเลยเออแปลกดี แม่งเนี่ยสเตน ก็เป็นเกมที่เบาสมองผมเล่นแบบสบายๆนะผมชิวๆก็ไม่ต้องคิดแล้วมากนะผมก็ ทำตามที่เกมมันบอกแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆชิวๆดีนะครับโอเคไปนอนเร็วๆดิ เออนอนอืมแล้วก็ไปเรียน ไปเรียนซะ โอเค แม่มาแล้วแม่ต้องชื่นชมเราแน่นอนเลย เฮ้ยไม่ผ่านอันนึงอ๋อช่างหัวมันไม่เป็นไร เอ้าแม่ไม่ดูเฉยเลยเฮ้ยหนูก็ไปเรียนทุกวันนะแม่อะไรกันนี่เฮ้ยก็เรียนทุกวันนะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคทำวิดีโอเกมก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยไปเรียนอีกรอบนึงเฮ้ยก็ไปเรียนทุกวันนะอะไรวะ เกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ยโอ้บ้าน่า <laughs> เพิ่งไปเรียนมาโดนด่าเฉยเลย <laughs> งงเลยกู โอเคมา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 โฟกัสที่คลิปดีกว่า โอเคไม่เล็งที่เสียงเราก็เล็งที่อันนี้ดีกว่าจะได้บวกตลอดโอเค very good อ่าอันนี้แล้วกันตลก โอเค ผู้ติดตามเพิ่มมาอีกสามร้อยกว่าคนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอเคเอานี้ โอเค แล้วก็ ตัด เลยนี่ โอ้คุณภาพ ค่อนข้าง แย่เลย ไม่เป็นไร เอ่อ โอเค มันแย่ทั้งครัวอย่างนี้ก็ได้ นะ โอ้ เสียง Messenger เข้า สักครู่เดียว แป๊บหนึ่งนะ โอเค มาเรากลับเข้ามาในเกมอีกแล้วนะครับผมก็ไปตอบแชทมานะผม โอเค เอ่อ เอ่อ ผู้หญิงคนในคลิปล่าสุดของคุณนั่นแม่คุณใช่หรือไม่ก็ เอ่อ ใช่ โอเค ได้ผู้ติดตามเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ตอนนี้เราก็ควรไปกินแล้วก็ไปเรียนนะ โอเค แล้วก็ไปทำงานด้วย เอ้ย เรียนทำไมสองที ทำงานดีวะ เอาไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เอ้ย กินเดี๋ยวแม่มาด่าอีก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแม่มาด่าอีกนะ นิโอนะ เร็ว ไปเรียนเร็ว โอเค ต้อง ต้องซื้อวิดีโอเกมวิดีโอใหม่แล้วเนี่ย มันภารกิจซื้อตั้งสองอันนะ เออ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน โอเค นอนก่อน แล้วก็ อ๋อ พี ซี พัง โอเค มาซ่อมซิ ช่าง ช่าง โอเค ช่างมาละ มึงก็ไปนอนดิ มึงจะยืนรอช่างทำไมเนี่ย ช่าง ซ่อมคอมให้ผมหน่อยช่าง ซ่อมแค่นี้แหละเนี่ย เสร็จแล้วช่าง โอ้ไวดีแท้เนาะ เยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวค่อยอัปเกรด อ๋อ โอเค ให้อัปเกรดเลยเหรอ ก็ได้ เซาซีจริง อัปเกรดอะไรก็ได้ โอเค แต่คอมไม่ยังแบบ แต่ผมอยากได้คอมใหม่ว่ะ เอาเป็นคอมใหม่ดีกว่า เพราะเราจะได้แบบอัปโหลดคลิปได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย เอ้ย render เออ เรียกว่า render คลิปได้เร็วขึ้นนะครับผม ก็รอคอมใหม่ดีกว่า เก็บ เก็บที่เหลือไว้ก่อน โอเค ไปตอบแชทคนดูแล้วก็ เอาไม่ทันแล้วเพราะว่า ตอบแชทเสร็จก็ต้องไปงานปาร์ตี้ต่อเลย มันวัน วันที่ยี่สิบสี่นี่หว่า โอเค เป็นงานที่งานแรกนะผมที่ตัวละครเราได้ไปเข้า โอเค มันก็รีบไปแล้วกัน เอาแต่งสบายๆแล้วกัน ไม่มีชุดอะ มีแค่นี้แหละ โอเค มันเป็นงานแล้วผมไม่ได้อ่าน อ๋อ เป็นงานเกม โอเค ไหนดูซิถ้าเราจะซื้อของจากมัน สวัสดีตอนเย็น ดูเหมือนคุณต้องการสินค้าพิเศษของเรานะผม คุณต้องไปเล่นสักเกมให้สกอร์หนึ่งพัน โอเค ไม่ต้องคุย ต้องไปเล่นเกมตั้งสองรอบ เพื่อได้สกอร์หนึ่งพัน โอเค แล้วเกมดูเกมสิ น่ารักไหม ยิงสัตว์ประหลาด ตัวอะไรก็ไม่รู้ ยิงมันไม่เป็นไรครับ ต้องเราต้องยิง ปกปกป้องโลกและเราจะได้ซื้อเกมแล้วก็ได้กลับบ้านสักที พอซื้อเกมเสร็จมันก็น่ามันจะมีอีเวนต์ให้คุยกับอ่าไอคนตรงนู้นนะครับไอที่มันใส่หัวสี เอ๊ะไม่ใช่ดิที่มีไอเอ๊ะสงสัยขึ้นอ่ะบนหัวมันนะเออนั่นแหละ นะมันคือลูกค้าแบบเอาแตกเลย มันเป็นลูกค้าแบบมีสิทธิพิเศษนะผมถ้าเราไม่ซื้อเกมของมันอะ แม่งไม่ให้คุยนะเว้ยยามันจะไล่เราอะหรือไม่ก็บางครั้งก็ต้องแบบมีผู้ติดตามครบหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นคนก่อน ถึงมันจะให้คุยนะ อย่างนี้ก็มี เราต้องเป็นคนดังก่อนว่าง่ายๆ ก็ ผมแม่งไปเจอใน save เก่านี่คือแบบอ้าว what the fuck ปวดหัวเลยกูอ๋อโอเค เราซื้อได้ละตอนนี้ โอเค มาซื้อหน่อยสิ เสียเท่าไหร่เนี่ย สิบเก้าเหรียญโอเค มันคือ ดี วี ดี เกมนะผม แล้วก็ถ้าจะซื้ออีกอย่างหนึ่งก็ต้องเล่นอีกอย่างหนึ่งไม่แห่ง ก็คือเล่นสองรอบนั่นเอง อ่าไปไปไปโอเคเดี๋ยวผมจะรีบจบให้ไวนะผมเดี๋ยวพันปุ๊บแล้วก็รีบจบเลยมาโอเคครบหนึ่งพันนะผมจะตายให้เลยโอเครีบรีบตายแล้วจะได้รีบซื้อเกมแล้วก็จะได้รีบออกไปจากที่แห่งนี้โอเคไปซื้อเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะราคาสักหกสิบเหรียญได้มั้งโอเคซื้อเอาห้าสิบโอเคโอเคดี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 โอเคแล้วเราก็สามารถไปคุยกับคนนี้ได้นะผมเราเช็คโปรไฟล์เขาก่อนเอาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์งั้นเราก็ต้องเอ่อจะมีการพูดคุยกับเกี่ยวกับทำอาหารแล้วก็เกี่ยวกับเรือยอชต์ผมก็งงเหมือนกันว่าเอออันสุดท้ายแม่งเกี่ยวอะไรกับเรือยอชต์วะในใน Google Translate นี่ไงมันไม่ให้เราคุยเวยยามอ่ะนี่ไง you is level low คุณเอ่อ level ต่ำเกินไปที่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาคุยกับลูกค้าผมเอ่อแล้วก็แล้วคุณก็ต้องมีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งหมื่นคนโอ้โหโคตรหยามอ่ะ <laughs> หยามมากกูไม่คุยกับมึงก็ได้อ่าคุยกับใครดีเนี่ยคุยกับผู้หญิงคนนี้เหรออืมคนแปลกหน้าไลฟ์สไตล์เหมือนกันเอ่อเรามากับใครเนี่ยเรามาคนนี้อ๋อคนนี้เป็นเพื่อนใช่ไหมแบบ friend เหรอเราสามารถเราเราเราผู้ชมเขาจีบเพื่อนเพื่อนจะเล่นด้วยหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยทำไมทำทำหน้าไม่เล่นด้วยแต่มันแต่อันนี้มันขึ้นวะให้ให้ของขวัญดิอ่ะสองเหรียญเอาเป็นเพื่อนกันได้เฉยเลย what the เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเลยสินะอืมมีอะไรบ้างเนี่ยเดทเลยเหรอถามถึงเรื่องเดทอ่ะลดความสัมพันธ์เลยทีเดียวอ่ะไม่เป็นไรก็คือง่ายๆนะผมว่าเพื่อนก็ไม่มีทางได้คบเพื่อนนะผมก็เป็นได้แค่เพื่อนแล้วก็พี่น้องนะครับผมโอเคกลับบ้านเลยกูไม่อยู่แล้ว <laughs> โอเควิดีโอเกมมาถึงแล้วใครมาอีกนะผู้หญิงคนนี้น่าสนใจเอ่อมีวิดีโอมาเราทำอีกแล้วอุ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำวิดีโอครับผมมันชวนเราไปอยู่บ้านชวนเราไปอยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยโอเคเอ่อถึงเนียวตอนนี้คะแนนคุณถึงร้อยเอ่อพวกเราอยากจะชวนคุณไปงานเอ่อไปไปงานในเนี้ย YouTube โอเคงั้นเราก็เก็บเราได้สิบห้าบาทได้สิบห้าเหรียญโอเคอ่าเราต้องเก็บเงินให้ครบหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะผมที่จะย้ายไปอยู่ข้างนอกได้โอเคงั้นเรามาเล่นเกมอันนี้ต่อดีกว่ามันชื่อเกมว่าอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะช่างหัวมันแล้วกันมันคืออ่า Lead of Guardian โอเคมาเล่นกันต่อเลยเป็น part ที่สี่หรือห้าจำไม่ได้เหมือนกันเล่นนานอยู่โอเคเอาเอาอันนี้ไปแล้วกันผมไม่อยากโดนลบหนึ่งอ่ะมันไม่ดีอันนี้ก็ตลกไปแล้วกันอืม funny โอ้ my god อันโอ้โหลบเยอะมากเลย โอ้ play safe ดีกว่า มันลดมันลบตลกออกไปเยอะมากเลย โอเค อันนี้ยังมีชิล โอเคได้ โอ้อันนี้วิดีโอนี้คะแนนแย่ แย่มาก เฮ้ย แต่ผ่านว่ะ แต่ได้หมดทุกอันเลยนะ โอ้ new reward เยี่ยม ปีห้าวันสอบชิบหายละ ดูดิ โอ้ย เราผ่านอยู่แล้วเราได้ A แน่นอนนะผมตัดตารางมาอย่างนี้นะ เราตั้งใจเรียนมากนะผม แม่ต้องภูมิใจนะผม โอเค แล้วเราก็ เอ่อ get a new video game ก็คือต้องซื้อ วิดีโอเกม เอ่อ มาจากใน เอ่อ มัน มันชื่อว่าอะไร Amazing อเมอะไรไม่รู้เหมือนกัน นะ แต่เราทำงานดีกว่าเนาะ ไม่เป็นไรหรอก มัน มันบวก อี พี แปดร้อยเอง แล้วก็ไอ้หน้าไปปลดล็อกการ์ดแต่ผมว่ามันบวกน้อยเกินไป ผมยังจะไม่ทำดีกว่า เราอยากให้เวลเยอะกว่านี้ก่อน เราค่อยทำเนาะ โอเค ไป ไปทำงานซะ นี่ไม่กี่วันก็สอบแล้วนี่หว่า โอเค แล้วก็ ไปนอนก่อน แล้วก็ ลุกขึ้นไปเรียน แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง ผมแม่งชีวิตแบบ เป็น เป็นชีวิตที่แบบว่าไม่ ไม่ได้เรียบหรูนะครับผม แบบก็ ก็ต้องเหนื่อย ก็ต้องไปทำงานด้วยเรียนไปด้วยนะครับผม อืม ก็เหนื่อยอยู่แหละ จริงๆ ก็เหนื่อยอยู่แหละ อืม โอเค กลับมา แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว ไม่โดนดุแน่นอน การันตี คุณภาพตั้งใจเรียนขนาดนี้ อืม เนี่ยแหละ <laughs> โดนดุก็ให้มันรู้ไป กูไปโรงเรียนทุกวัน ตื่นนอนไปโรงเรียน ทำเกมนิดหน่อย โอ้ ไม่ได้กินหรอกแม่ โอเค ตอนนี้เงินที่เราได้นะครับผม จากจำนวนวิวนะครับผม ก็คือ สองพัน เอ้ย ก็คือประมาณว่า ถ้าเราทำให้หนึ่งวิวเราจะได้เท่ากับหนึ่งเหรียญนะครับผม เอ้ย หนึ่ง หนึ่งพันวิวจะได้เท่ากับหนึ่งเหรียญ ก็ น้อยไหมก็ ก็สามสิบบาทต่อคลิป ก็ถือว่าเยอะนะ ผมว่าในช่วงแรกๆ เยอะเลยแหละ อุ้ย อันแรกดีกว่านะมั้ย เกม tutorial เกมสอน อ่าโอ้ นี่แล้วกัน พอหัวเราะเราเต็มแล้วนะ เราก็ข้ามมันไปก็ได้นะผม แล้วก็ไปเน้น เออ อันตรงอื่นเอานะครับ ที่ไม่เต็ม โอ้ อันนี้ไม่มีว่ะ ต้องเอาแบบอันนี้ไปให้แล้วกัน เอาอย่างอื่นไป เดี๋ยวแม่งลบเยอะไม่ได้ เอา โอเค เจ็บนิดหน่อย ลบสองไปเลย โอเค ลบสองไปเลย เฮ้ย ไม่ได้ โอเค เป๊ะ แปะเข้าให้ โอ้ความน่าสนใจเลยยี่สิบเก้าไม่ไหวฮะ คลิปนี้ไม่ดีแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนเลยแล้วกันเนาะ กินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเรียนต่อกันเลยเนาะ เพราะว่าอีก หนึ่งวันสิบหกชั่วโมงก็สอบแล้วนะครับผม โอ้ยอดยอดวิวอะค่อนข้าง เฮ้ย ยอดวิว เจ็ดพัน กว่าคนคนดู แล้วผู้ subscribe ก็เพิ่มทีละ เจ็ดแปดร้อย นะครับผม คลิปล่าสุดที่ลงไปก็ตอนนี้ก็แปดร้อยนะครับผม ก็ถือว่าดี นะ นอนดีกว่า นี่เดี๋ยว test อีกประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ทันอยู่แล้ว เราตอบคอมเมนต์ชิวๆได้ก่อนเลย โอ้ วิดีโอนี้แบบ คนชอบ คน คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ โอเคไปสอบแล้ว ผมว่าได้ A แน่นอนอะยังไงก็ได้ A ว่ะ A เออ นี่แหละ เยี่ยม เห็นไหม เด็กตั้งใจเรียนนะครับ ก็ต้องได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะผม โอ้ my god กอดแล้วให้เงินผมด้วย อ้าวล่ะ เอ้า เรา เราเงินครบพอดีนะผม มันเลย ให้เราย้ายออกจากบ้านนะผม แล้วถ้าเราไม่ย้ายอะ เราดื้อไง เรา เราดื้อเราไม่ย้ายได้ป่ะ เอ้า มันก็ได้นี่หว่า เออ มัน มันก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าเราไปใช้ เรา เราจะไปใช้ชีวิตใหม่ดีไหม หรือว่ายังไงดี อืม ไปเลยก็ได้ แต่นั่นแหละ ถ้าเราไปแล้วนะผม เราจะไม่ต้องได้เรียนอีกไง เราก็จะไม่ต้องเรียนเลยนะ ผมจะไม่มีเรียน เพราะว่าเราไปอยู่คนเดียว เราจะใช้ชีวิตสบายขึ้นนะ ผมไม่ต้องมีเรียน โอเค เราไปเลยแล้วกันเนาะ ย้ายไปอยู่เลย โอเค ที่ห้องของเรา แล้วก็ข้าวมึงต้องซื้อแดกเองด้วยนะผมประเด็นอะ โอเค ไปเปิดที่ ตู้เย็น แล้วก็หาอะไรกิน กินแซนด์วิชหนึ่งอัน โอเค อะไร เดินตามมาทำไมวะ โอเค กินแซนด์วิชหนึ่งอัน แล้วเราตอนนี้มีเงินสิบสี่บาท โอเค ถามว่าตายไหมแซนด์วิชละสิบบาทอ่ะ อืม ตายอยู่แล้วแหละ อู้ อีก สี่ร้อยคน รีบๆคุยสิครับผม เออ เฮ้ย เอ้ย มันบั๊กอ่ะ มันไม่ให้ผมไปที่ store แต่ว่ามันแบบ โอเค buy food ไปไปไป อ่า กดผิด แล้วมาทำอะไรห้องกูเนี่ยผู้หญิงเนี่ย เนี่ย ซื้อไป โอ้โห เหลือสี่บาทเลย ไม่พอจ่ายค่าห้อง ให้ตายเถอะ แล้วตรงนี้เราก็สามารถเรียน skill แบบตัดต่ออะไรพวกนี้ได้เองเลยนะครับผม มันจะบวกก่อนเข้า เข้าไปข้างในครับ ที่มันจะเป็นขึ้นอยู่ข้างบนอ่ะนะแถมมันจะบวกนะครับผม โอเค ก็ มาแล้วก็ทำคลิปต่อเลยดีกว่า มันอยากพระเอกอยากไปลงตัวละครเราอยากไปลงหนังยังไม่ให้ไป เล่นเกมก่อน โอเค เอาเป็น เกมนี้แล้วกัน เป็นเกมจอยนะผม First Impression ดีกว่า เล่นครั้งแรกจัดไป ไปทำเกมกัน โอเคเหมือนเดิมผมว่ามันก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย โอเคโอ้คูณสองว่ะ ผมใส่ผมต้องไปหาการ์ดหัวร้อนแล้วจริงๆช่องสองต้องปลดล็อกอีกสักอันหนึ่ง โอเคอันนี้โอเคเอาอันนี้ดีกว่า safe สุดละ <coughs> ถึงนี้มันจะคูณสองก็เถอะ safe สุดละ โอเคเสียงหัวเราะกับแบบนี้เรา จะโดนโอเคเท่ากันไม่เป็นไร ลบบวกเท่ากัน ไม่สี่ แล้วก็รีบมาตัดต่อ โอเค โอเค เยี่ยม This very good Well up วู้ความน่าสนใจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ไปทำงานเลยดีกว่าทั้งนั้น รับจ้างเป็นเอ่อบุรุษไปรษณีย์โอเค ไปส่งหนังสือพิมพ์ซะ โอเคตอนนี้ การ์ดใหม่ผมหาแบบหน้าตลกดีกว่า ที่แบบไม่ลบอะ ไม่มีเลยว่ะหน้าตลกมันมีแต่แบบลบทุกอย่างหมดเลย เอาละ ค่อยดีกว่าให้เวลมันอัพมากกว่านี้ก่อน ตอนนี้เราเพิ่งเวลสี่เองโอเค โอเคทำงานมาได้เงินสี่สิบห้าเหรียญ เอ่อมันมา มันมาเล่นเกม โอเคก็ดี ไม่ใช่บ้านเองจ่ายตังกูด้วย ไฟฟ้าบ้านกู แย่แย่ โอเคกลับมาก็มาตอบ คอมเมนต์ของคนดู โอ้โห โอ้เฮ้ย นีโอเริ่มง่วงนอนแล้วไปนอนก่อนไป โอเคนอน แล้วก็นอนเสร็จก็ไปทำงานซะ ไป ไปทำงานต่อเลย อ่า ตอนนี้ฐานคนดูเราก็โอเคนะผมตอนนี้ตังต่อวิว โอ้ตังต่อเดือนได้สี่สิบเอ็ดเหรียญละโอเคก็ดีถือว่าดี โอเคก่อนจากกันไปผมว่าสัก วิดีโอเกมดีกว่าเนาะเอานี่เลย ไป gameplay ไอ้สักวิดีโอเกม จัดไปพ่อหนุ่ม ก็น่าจะจากกันไปนะครับผมก็วิดีโอเกม อันนี้เลย กูรู ต่อไปก็ เอาไปในนี้แล้วกัน เรายังไม่มีช่องแรกเลยบวกไว้ก่อน เอ่อช่องนี้แล้วกัน เต็มหรือยัง เกือบเต็มอันนี้เกินละแต่ความตลกแม่งพุ่งพุ่งร้อยอ่ะ โอเคเอา ลบเสียงไม่เอาเราจะเอาเสียงไว้เราจะไม่ลบเสียง โอเค ไปตัดต่อซะ ปึ๊บ เฮ้ย โอเค ค่อนข้างโอเคแปลว่าผมก็ตอบถูกใช้ได้อยู่ New Reward โอเค มีโทรศัพท์เครื่องใหม่มาราคาหนึ่งร้อย กว่าบาท ซึ่ง มาเป็น quest นะผมที่บังคับซื้อ มันเป็น quest บังคับซื้อนะผมโทรศัพท์เพื่อให้เราแบบเล่นเอ่อโซเชียลมีเดียนะผม สวัสดีนีโอ เอ่อ ฮันนี่ ตอนนี้ พวกเราคิดว่า เอ่อ คีพวกเราอยากจะ เออ คือมันอยากจะนัดเจอเราไปที่งาน เราก็ตอบโอเคไปก่อนแล้วกัน โอ้ ได้ อีกสองวันนะ โอเค อ๋อ เราได้หนึ่งอีกอันนี้อีกแล้ว ผมจะอัพเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ทางอันนี้ดีกว่า เพิ่มคนดูได้นะครับหกเปอร์เซ็นต์ โอเค เวลห้าแล้ว เย่เวลอัพ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ เกม YouTuber Life OMG นะครับผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูจนจบนะครับผม ถือว่าดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ตอนนี้ก็สองร้อย sub กว่าๆนะครับผมอยากจะขึ้นไป ถึงปีนี้ผมอยากจะให้เกินพันนะครับผมก็สาธุนะผมขอให้เกินพันนะผมในปีนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับผมเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับผม กด sub ให้ผมด้วยขอบคุณครับ